呃，请呃朋友นะครับ请朋友来ผาส้วม玩了，很漂亮。ผาส้วม在老国。ผาส้วม是呃永远地方很有名。เชิญเชิญเพื่อนเพื่อนนะครับ มาเที่ยวนะครับ ผาส้วมนะครับ ผาส้วมอยู่ที่ประเทศลาวนะครับ อยู่ด้านจำอยู่ด้านใต้เป็นส่วนลาวใต้นะครับ อยู่ในแขวงเมืองจำปาสักนะครับ อยู่ประมาณเข้าออกจากจำปาสักมาทางประมาณหลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าเส้นที่จะวิ่งไปเชื่อมต่อระหว่าง สวรรณเขตนะครับ เข้าทางเส้นสารวันครับไม่สวรรณเขตเข้าทางเส้นสารวันนะครับสักพักก็จะถึงทางเข้าแล้วครับก็คนลาวนะครับค่าเข้าก็ ห้าพัน กีบ ห้าพัน กีบคนต่างชาติก็หมื่นกีบครับ แวะมาเที่ยวกันนะครับไงก็ขอบคุณมากครับวันนี้เล็กพาเที่ยวนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแล้วติดตามคลิปต่อไปของเล็กนะครับสวัสดีครับ